ครับ ท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้มาถึง การ <coughs> ชะลอความแก่ ตอนที่ 7 ตอนที่ 8 แล้ว เราจะพูดไปเรื่อยๆจนจบ วันนี้เราเริ่มถึงตรง การจัดสูตรอาหารลดไขมันนี่ครับ ก็เลื่อยมาละมาถึงตรงนี้ครับ เวลาเราจะลดไขมัน ในช่องท้อง การออกกำลังกายสำคัญ การไม่รับประทานน้ำตาลแป้งก็สำคัญ การไม่เพิ่มไขมันตัวเลวก็ยิ่งสำคัญ นะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงวิธีปฏิบัติละ ห้ามงดอาหารเช้าโดยเด็ดขาดนะครับ ของเรานี่หลังๆเนี่ย ธุรกิจพาไป เริ่มไม่กินอาหารเช้ากัน คิดว่ากินกาแฟ แล้วก็ปาท่องโก๋คงรอดไม่รอดนะครับ งดอาหารเช้าโดยเด็ดขาดตามทฤษฎีอย่างนี้ เราตอนเรานอนเราไม่ได้กินอะไรถูกไหม พลังงานก็ใช้ไปเรื่อยๆ ร่างกาย ขาดพลังงานแล้วนะ การงดอาหารเช้าจะทำให้เซลล์อ่อนแอลงนะ อาหารเช้าเนี่ยเป็นสวิตช์เปิดสู่วงจรชีวิตของวัน นะครับ สู่วงจรชีวิตของเรา Circadian Rhythm อันนี้นะครับพูดไป ถ้าเราไม่ได้กินอาหารเช้าวงจรชีวิตมันก็จะเริ่มต้นช้าลง เราทำให้วงจรนี้ไม่สมบูรณ์ อาหารเช้าห้ามงดนะ เพราะว่ามันเป็น ตัวบอกร่างกายเริ่มสตาร์ททำงานแล้วนะครับ แต่ทีนี้ การที่เรากินไขมันซึ่งพวกเรานี่ถูกสอนให้กินไขมันยิ่งมันเยอะยิ่งอร่อย นะจะทำให้เข้าไขมันนี่ มันจะทำให้ มีรสมันไงทำให้เราอร่อย แล้วเพิ่มความหวานเข้าไปก็ทำให้เราติดไขมัน ติดหวาน ก็ยิ่งกินก็ยิ่งติด ยิ่งกินก็ยิ่งอ้วนแล้วกินยิ่งอร่อยก็ยิ่ง กินกันใหญ่นะครับ เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่มีไขมันปนอยู่ด้วย โดยเฉพาะคอเลสเตอรอล จึงต้องระวังในการกินเนื้ออย่างมากเลย แล้วพอกินไขมันมากด้วยคือกินเนื้อเราอร่อยแต่ว่าในเนื้อมันมีไขมันแทรกอยู่ก็ถ้าก็กินไขมันมากขึ้น เราจึงต้องเลือกกินโปรตีนที่มีคุณภาพสูงโดยเฉพาะถ้าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็ควรจะเป็นเนื้อขาว อกไก่เนื้อปลา ไข่ขาวถั่วและเม็ดพืชต่างๆอันนี้จึงจะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพ อีกประการหนึ่งการกินโปรตีนมาก การกินโปรตีนมากจะเป็นการดึงแคลเซียมออกจากกระดูกมา ทำให้กระดูกอ่อน ถ้าไม่กินแคลเซียมเสริมแคลเซียมจากกระดูกจะไปรวมตัวกับฟอสเฟตในโปรตีนของร่างกายขับออก ทางไต การกินโปรตีนสูงทำให้ไตทำงานหนัก จึงต้องกินโปรตีนแต่พอดีพอดีดื่มน้ำให้เยอะๆเข้าไว้ นะครับ อาหารไทยต้านความชรา จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าอาหารไทยทุกภาคล้วนแต่ มีสารต้านอนุมูลอิสระในจำนวนสูง ที่พอรักษาโรคได้เพียงเดียวเลยนะครับซึ่งชาวยุโรป ถือว่าเป็นการ รับประทานอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนทำให้อายุยืน ก็พอๆกับอาหารไทยก็ออกฤทธิ์ได้อย่างนั้นนะครับ สถาบันโภชนาการสุขภาพแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพราะว่าอาหารไทยหลายชนิด มีสมุนไพรที่ ต้านอนุมูลอิสระสามารถป้องกันอัลไซเมอร์และมะเร็งได้ อาหารไทยเป็นอาหารให้พลังงานต่ำไขมันต่ำแต่มีคุณภาพทางอาหารสูง ตรงกับสูตรต้านความชราที่ถูกรับรองโดย ทางแพทย์ตะวันตกนะครับ เขาเรียกว่า CRAN Caloric Restriction with Adequate Nutrition Adequate Nutrition นะครับ นะสมุนไพร เอามาใช้เป็นปรุงเป็นเครื่องแกงเช่นพริกกระเทียมข่าตะไคร้ มีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระรักษาโรคได้ ผักพื้นบ้านต้านอนุมูลอิสระมีมากมายนะครับ อาหารไทยที่เรากินเป็นหลักแล้วได้ผลดีมากๆเลย น้ำพริกปลาทูเนี่ยครับ ปลาทูตัวหนึ่งมีน้ำมันปลาถึง200มิลลิกรัม นะครับ แล้วมีโคลีนทำให้ช่วยจำด้วย เรากินผักจิ้มน้ำพริก ก็ทำให้มีสารอาหารครบถ้วน ตกลงอาหารหลักน้ำพริกปลาทูอาทิตย์ละครั้งก็ดีเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาถึง จุลินทรีย์ช่วยย่อยอาหารเขาเรียกโปรไบโอติก โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์เลยนะเป็นแบคทีเรียที่มีชีวิตนะครับ โปรไบโอติก ลำไส้เรามีจุลินทรีย์ระหว่าง 400 ถึง 500 ชนิด สักรวมๆก็ประมาณ100 ล้านตัว100 ล้านตัวนี่1ตัวคือ1เซลล์คือ100 ล้านเซลล์นะ มนุษย์เราเนี่ยมีเซลล์60 ล้านล้านเซลล์ นะครับ จำนวน จุลินทรีย์ของเรามี100ในร่างกาย100 ล้านตัว คิดเป็นน้ำหนักประมาณ1 กิโลกรัม เรามีคือตัวเราเนี่ย มีแบคทีเรียอยู่1 กิโลกรัม แบ่งออกเป็นตามประเภทรูปร่างของมันเนี่ยนะ บิฟิดัสแบคทีเรีย ไบฟิดัสผมอ่านบิฟิดัสทุกทีเลย มีรูปร่างเป็นตัว Y เช่น L bifidus แบคทีเรียเป็นรูปกลม cocci นะตัวยาว ก็เป็น staph นะครับเป็นตัวยาว จุลินทรีย์ ในลำไส้ใหญ่เรานะครับ นะ เป็น แบคทีเรียที่สร้างประโยชน์ให้ร่างกายก็มีอย่างนี้ครับ แบคทีเรียในลำไส้แบ่งเป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในร่างกาย สร้างสภาพแวดล้อมในลำไส้ นะให้เป็นกรดนิดหน่อย ช่วยการย่อยช่วยการขับถ่ายช่วยการดูดซึมของลำไส้ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดไขมันในเลือด ทำลายเชื้อและยับยั้งแบคทีเรียตัวไม่ดี <laughs> ทีนี้ ไอ้แบคทีเรียตัวไม่ดีมีโทษแก่ร่างกายปล่อยสารพิษทำให้ลำไส้อักเสบทำให้เกิดการแผลลำไส้เป็นแผลทำให้เกิด เป็นตัว สารก่อมะเร็งทำให้เกิดความแก่นะครับ ไอ้แบคทีเรียมันมีสองอันแหละดีกับไม่ดีแล้วก็แบคทีเรียเป็นกลางๆให้รู้ว่าทุกครั้งที่เรารับประทานยาปฏิชีวนะ มันจะทำลายจุลินทรีย์ในลำไส้ทั้งตัวดีทั้งตัวไม่ดีนะครับ แล้วเจ้า อย่าลืมว่าแบคทีเรียตัวดีนี่มันทำลายกำจัดไวรัสให้ด้วยนะครับ ถ้าเรากินแอนตี้ไบโอติกมากๆเจ้าไวรัสมันก็จะ อาละวาดเพราะว่าแบคทีเรียตัวที่ทำลายไวรัสมันถูก แบคทีเรียถูกแอนตี้ไบโอติกยาปฏิชีวนะทำลายนะ <coughs> ทีนี้การที่เพิ่มโปรไบโอติกเนี่ย เพิ่มยังไง มันอยู่มากอยู่ในอาหารที่หมักนะครับถั่วหมักนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอย่างนี้มี ของเราก็มีพวกผักส้มผักเสี้ยนผักจิ้มเรานะ ที่เราเอามาหมักให้มันเปรี้ยวๆนะก็ได้แล้วครับ นะ ว่าจริงๆข้าวหมากเนี่ย มันน่าจะเป็นโปรไบโอติกที่ ดี เพียงแต่ว่าใครไม่ชอบก็ห่ออาจจะไม่ไหวเนาะ อาหารที่ส่งเสริมให้การทำงานของลำไส้ ก็ พวกนี้ จะทำให้ จุลินทรีย์ ช่วยย่อยอาหารเพิ่มภูมิต้านทานได้ดี เขาก็พวกโอเมก้า3โอเมก้า6ช่วยทำงานของตับ กรดเฮกซา DHA นะครับ docosahexaenoic acid ตัวนี้ครับอยู่ในน้ำมันปลา พวกกลูตาไทโอน อะเซทิลซิสเตอีน ถั่ว นะครับธัญพืชใยอาหารอันเนี้ย ล้วนแล้วจะเป็นโปรไบโอติกเป็นอาหารของ แบคทีเรียทั้งสิ้นเลยนะ เสร็จแล้วเรามาถึงอันนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ พลังดิบ raw energy LAW not raw energy พลเมืองโลกเอาว่าเรามี 6,000 ล้านคน มีผู้สูงอายุ 600 ล้านคนก็คือ 10% นะ จะเพิ่มอีก 20% ในปี 2050 มนุษย์มีศักยภาพอยู่ได้ถึง 150 ปีตอนนี้นะครับ ถ้าหากรับประทานอาหารดีๆ โดยเฉพาะกินผักผลไม้สมุนไพร มากมายพอ 150 แบบไม่ใช่นอนบนเตียงนะครับ ต้องเดินเหินไปไหนได้ อันนี้เป็นเป้าหมายของ หมอ ดร.ฮิโรมิชินยะ ท่าน วางเป้าไว้อย่างเรียบร้อยเลยครับ ธรรมชาติสร้างเอนไซม์ไว้ในอาหารเพื่อย่อยอาหารได้เอง 50% อาหารน้ำย่อยในร่างกายเราที่เราทำขึ้นมาก็มีแค่ 50 ร่างกายไม่จำเป็นต้องผลิตอาหาร ไม่จำเป็นต้องผลิตเอนไซม์มากมาย เพราะว่าอาหารดิบที่เรากินเข้าไปมันมีเอนไซม์อยู่แล้ว ให้รู้ว่าร่างกายไม่สามารถผลิตเอนไซม์เซลลูเลส เพื่อจะย่อยไฟเบอร์ กากใยนะครับ ก็คือเดี๋ยวก่อน เอนไซม์ชื่อเซลลูเลสไปย่อย เซลลูโลสคือเซลลูโลสคือใยอาหารนะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงต้องกินผักดิบ ผักดิบมันมีเอนไซม์เซลลูเลสอยู่ในตัวมันด้วย เอนไซม์ที่แฝงอยู่ในอาหารจะถูกทำลายจากการหุงต้ม การ ร่างกายจะดึงเอาเม็ด <coughs> เอาร่างกายจะดึงเอา เมตาบอไลต์เอนไซม์ออกมา ทำไมครับ แล้วก็เอามาใช้สำหรับการเผาผลาญสร้างพลังงานย่อยอาหารแทน นะครับ <coughs> คืออย่างนี้เอนไซม์เนี่ย ที่อยู่ในอาหาร มันถูกทำลายด้วยการหุงต้ม เพราะฉะนั้น เจ้าผักที่สุกแล้วมันจะไม่สามารถย่อย ตัวมันได้นะครับ ร่างกายก็ต้องเอาเอนไซม์ที่เรามาใช้เพื่อจะเผาผลาญมันแทน ใช้มากๆเอนไซม์ที่เราทำอยู่ 50% ก็จะขาด ระบบภูมิต้านทานก็จะอ่อนแอลงนะครับ ระบบการซ่อมแซมก็จะเสื่อมอย่างเงี้ย ตกลงเขาเราบอกว่าถ้าเรากินผัก ไม่ได้กินผักสดเลยเนี่ย ร่างกายจะอ่อนแอลงเพราะขาดเอนไซม์ จากผักสดซึ่งมันมีอยู่นะ เอาละครับทีนี้ เราก็บอกว่า เจ้าวิตามินอาหารเสริมที่เรากินที่สังเคราะห์นะมัน ประโยชน์มันสู้วิตามินที่อยู่ในพืชผักไม่ได้นะ มีการค้นคว้าของ E. Cruikshank ดร. E. Cruikshank นะครับ พูดในหนังสือ Food and Nutrition คศ 1951 บอกว่าลูกไก่ที่เลี้ยงด้วยอาหาร ผสมวิตามินสังเคราะห์อัตรารอดได้ จนได้เป็นแม่ไก่มีแค่ 60% แต่ลูกไก่ที่กินอาหารผสมวิตามินธรรมชาติมีอัตรารอดชีวิตได้ถึง 100% การกินวิตามินอาหารเสริมในปริมาณสูงควรแบ่ง อันนี้ครับ เรื่องการกินวิตามินต้องมีเทคนิคนะครับ ควรแบ่งเป็นกินหลายเป็นหลายๆมื้อดีกว่ากินครั้งเดียว เพราะร่างกายดูดสารต่างๆในปริมาณจำกัดในแต่ละครั้ง ส่วนที่เกินจากความสามารถของดูดซึมก็ถูกขับออกจากปัสสาวะและอุจจาระไปอย่างสูญเปล่า อันนี้พูดถึงการดูดซึม แต่ถ้าดูดซึมเข้าไปในร่างกายแล้วนะ เกิดร่างกายมีวิตามินมันมีอยู่แล้วในจำนวนหนึ่ง มันขับออกหมดครับ นะ วิชาแพทย์แผนตะวันออกเชื่อว่าสุขภาพจิตของผู้ป่วย นะครับ สามารถ ปรับปรุง แก้ไขได้ด้วยการให้อาหารพวกพืชผักสมุนไพร ทำให้ใจจิตเกิดความสมดุลได้ นะครับ คือ พวกที่มีอาการทางจิตเวชนะ พวกไบโพล่าพอไหวกินอาหารมังสวิรัติบางคนดีขึ้นนะครับ สมองเรานี่มีขนาดเล็กคือ 2.5% ของน้ำหนักตัว แต่ใช้น้ำตาลสูงถึง 25% ของน้ำตาล ของเลือดทั้งหมด คือสมองเราเนี่ย มัน 2.5% ของน้ำหนักตัว แต่ใช้น้ำตาลในอาหารสูงถึง 25% ของน้ำตาลในเลือดทั้งหมด เลือดของเราสามารถหมุนเวียน น้ำตาลไป ให้สมองได้เพียงพอแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น เลือดที่เรามีอยู่เนี่ย 4 ชั่วโมงก็หมด ช่วงที่น้ำตาลขาด มันจะกระทบกระเทือนต่อสมองทำให้อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ จึงทำให้เราต้องกินอาหารเพื่อส่งน้ำตาลให้สมอง นะครับ ก็น้ำผึ้งหรือองุ่น แต่ความจริงก็อย่าเยอะนะครับ ตอนนี้เรากินน้ำตาลเยอะมาก นะครับ ก็พูดต่อว่าเมื่ออายุมากขึ้นการผลิตเอนไซม์ย่อยอาหารได้น้อยลงประสิทธิภาพก็จะต่ำลง ทำให้ต้องกินเอนไซม์เสริม หรือถ้าไม่กินเอนไซม์เสริมก็ต้องกินอาหารให้น้อยลงเพื่อจะใช้เอนไซม์น้อยลง อาหารที่มีต้องเลือกคุณอาหารที่มีอุดมด้วยเอนไซม์ในอาหารนั้น การอดอาหาร เป็นระยะระยะหนึ่งเนี่ยก็เป็นการลดเอนไซม์ลงนะครับ ก็มาถึงว่า เอนไซม์ประกายแห่งชีวิต เอนไซม์ประกายแห่งชีวิตไม่ อันนี้ ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์วิลเลียมแมคคอลัม ในมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะครับที่ตอนนี้ที่เขาคอยรายงานจำนวนผู้ตายด้วยโรคโควิด ในอเมริกาไงนะครับ เมื่อ 50 ปีมาแล้วเรียกอาหารธรรมชาติที่มีเอนไซม์เนี่ย ก็ได้แก่อาหารสดที่ไม่ผ่านการแปรรูปหรือการผ่านการถนอมอาหารใดๆเพราะเอนไซม์คือ ประกายแห่งชีวิต ที่เกิดพลังงานในเซลล์ มันไม่ใช่แค่ตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในร่างกายนะ ไอ้ตัวนี้ถ้าเราเรียนอยู่เขาเรียก catalyst ไงครับ ธัญพืชที่ผ่านรังสีแกมมา จากการถนอมอาหารจึงไม่มีแมลงมากิน เพราะแมลงมันรู้ไม่มีคุณค่าสำหรับมัน การแปรรูป หรือทิ้งอาหารไว้นานจนเสียเอนไซม์ไป นะครับอาหารสดจะถูกทำลายด้วยอุณหภูมิเพียง 54 องศา การทำให้ปลอดจาก คือการ pasteurization เนี่ย ต้องใช้อุณหภูมิ 60 องศา ซึ่งต่ำกว่า อุณหภูมิ น้ำเดือด 100 องศา นะครับ ก็กินอาหาร เอาอีกทีนะเดี๋ยว คือการแปรรูปอาหารหรือทิ้งอาหารไว้นานเอนไซม์จะเสียไป เอนไซม์ในอาหาร สดจะถูกทำลายเมื่อถูกอุณหภูมิแค่ 54 องศา แต่ขบวนการ pasteurization เนี่ยครับ เราต้องใช้ อุณหภูมิ 60 องศา ซึ่งมันอาจจะทำลายเอนไซม์ไปจำนวนหนึ่งครับ การกินอาหารที่ขาดเอนไซม์ หรืออาหารเท่ากับมันตายแหละอาหารไร้ชีวิต ร่างกายจึงต้องผลิตเอนไซม์มาช่วยเพื่อเพิ่มพลังชีวิตให้แทน นะครับ ทำให้อวัยวะที่ผลิตเอนไซม์ทำงานหนักจน เสื่อมสภาพ นักวิจัยชาวอเมริกันพบว่าตับอ่อน ของคนโต ของคนเนี่ยนะครับ ตับอ่อนของคนมีขนาดโตกว่าตับอ่อนของวัวถึง2 เท่า ต่อมพิทูอิตารีใต้สมอง เป็นต่อมที่ควบคุม ทั้งหมด คือ ต่อมพิทูอิตารีเป็นต่อมที่ควบคุมต่อมทั้งหมดในร่างกายนะครับ <coughs> การที่ คนกินอาหารที่ไม่มีเอนไซม์จะทำให้ตับอ่อนและต่อมพิทูอิตารีต้องทำงานหนักอย่างมาก เป็นให้เกิดโรคเบาหวานต่อมไร้ท่อกบ และเป็นมะเร็งอย่างมากตามลำดับ เอาไว้สำคัญเช่นหัวใจสมองไตกล้ามเนื้อขาดพลังชีวิตเรื้อรังทำให้เกิดเป็นโรคได้ อันนี้ครับ เป็นเหตุที่ ดร.เกอร์สัน เอา น้ำแยกกาก 13 แก้วมาดูแลสุขภาพของผู้ป่วยโรคไร้เชื้อเรื้อรังโดยเฉพาะมะเร็ง นะ อันนี้เป็นต้องให้รู้ไว้ เอสกิโมเป็นคำจากอินเดียแดงแปลว่าคนกินดิบ เอสกิโมนะครับ ชาวเอสกิโมแม้จะกินเนื้อสัตว์มากโดยไม่กินผัก กินดิบๆจึงไม่พบไขมันในเลือดในหัวใจในสมอง อย่างที่คน กินเนื้อสุก คนญี่ปุ่นกินปลาดิบจึง มีสุขภาพดีอายุยืนกว่าชนชาติอื่นๆได้มีการทดลองเลี้ยงหมูสองกลุ่มให้กินหมูดิบกับหมูก็จะ กินหมู กินมันดิบนะครับ หมูแข็งแรงแล้วไม่อ้วนแต่พวกนึงกิน มันต้มหมูอ้วนได้อย่างรวดเร็วอันนี้ <laughs> ใครจะเลี้ยงหมูให้ผอมนอเนาะ ถ้า หนูกินอาหารสุก หนูมีอายุได้2 ปีหนูกินอาหารดิบหนูจะอยู่ได้3 ปี ถ้าเทียบเป็นคนถ้ากินอาหารดิบก็จะอายุยืนได้ถึง 20-30 ปี อันนี้เล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าจะไปปฏิบัติต้องไปดูดีๆนะ เพราะอาหารดิบอาจทำให้อายุยืนแต่เชื้อโรคที่มาจากอาหารดิบมันก็จะทำให้เราอายุสั้นเหมือนกันนะก็ ช่างเอาดูให้ดีนะครับ วันนี้ก็จะ ขอพักแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไคญี่ปุ่นวรรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ